นะครับวันนี้เรามาทำโรงทานบุญกฐินนะครับ
โบราณโบราณนะครับ โดยคุณ เทียนใกล้เคียงบ้านที่หนึ่งนะครับ
ให้ชมบรรยากาศนะครับวันนี้เราไก่ทอดวันนี้
บัวลูกมะพร้าว
ร้อยกิโลนะครับ
จากบางพลาฉะเชิงเทราวันนี้เองก็คือ
ใกล้ที่แล้วนะครับเนี่ยโมทนาบุญด้วยกัน
ครัวข้าวมันไก่
เมื่อกี้ก็ขึ้นเราไปถวายเพลพระนะครับ
และขนมหวานโดยทั้งหลวงต่างๆก็ขอ
กันครับ วันนี้อยู่ที่ปราจีนบุรีสำนักสงฆ์ปราสาทอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
อนุโมทนากับมหาการโรงทาน จุดจำเป็นนี้ ด้วยเหล่าเทพเทพ
วันนี้ญาติธรรมเราก็มามากมายนะครับ
ตามนางฟ้าจำลอง เพื่อมาสร้างที่พระโกธาอาหารอินเนอร์ครบ
ครับโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับ โรงทานก็จะเยอะ
ให้ลิ้มลองนะครับก็ขออนุโมทนาทุกทุกโรงทานวันนี้นะตามที่พระเดชคุณตามที่ท่านอาจารย์ยุทธนาได้ขอบารมีพระคุณเจ้าหลวงปู่กันโดยอวยพรชัยให้
โรงทานก็จะ เราก็ส้มตำนะครับ
มีความเจริญรุ่งเรืองไม่ไหวใช้ให้หมดทรัพย์มากมูลคูณมากมีลาภผลมากมีสุขเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยรวดเร็วเป็นมหัศจรรย์นับแต่บัดนี้
ข้าวเหนียวส้มตำ
และก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปถึง
ไก่ทอดนะครับส้มตำข้าวเหนียว
พิธีลงกระหม่อม นะครับในตอนบ่ายนะครับพิธีลงกระหม่อมในตอนบ่ายว่าว่า
สวยแล้วครับอีก นิดนึง
ที่กำหนดนะครับต้องการให้พิธีนี้เป็นพิธีตามกำหนดโบราณที่หลวงปู่ได้กำหนดไว้นะครับจึงขออนุญาตที่นี้นะครับว่า
โอ้สวยมาก
เขตทิพยมณฑลที่
ต้นนั้นมาตั้ง
สุวรรณหงส์ที่สวนพระเจ้าหงส์
ต้นนั้นมาตั้งเว้ย ต้นนั้นมาตั้งงี้เว้ย เออ
พิธีครั้งแรกเราจะลงกระหม่อมที่เฉพาะสุภาพบุรุษ
หัวต้นนั้นมาตั้งข้างบนตั้งข้างบน เออตั้งข้างบนวางงี้เออ
ขออนุญาตสุภาพสตรีห้ามเข้าในมณฑลพิธีนะครับถ้าสุภาพสตรีขออนุญาตอยู่บริเวณภายนอกหรือถ้าเข้าไปในมณฑลพิธีก็
โอ้โห ได้ทีนะครับ บ่มีคืน โอเคครับ